สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น 4v4 แรงใหญ่นะครับ โหลดช้าได้หนึ่งนะครับ โอ้ย โอเค 4v4 แรงใหญ่นะครับ แรงแดงนะครับ แดง3ดาว ผมจะมาเล่นให้ดูนะ ชื่อผมชื่อ Tata 10.0 นะครับ ใครจะแอดมาก็แอดมาได้เลยนะ
First blood.
โหลดมา จับเลย ผมมีแค่ปืนพกอะ
Double kill.
เก็บปืนไว้ก็ได้ เพราะผมไม่มีปืนดีๆ แล้วผมเพิ่งมาถึง โอเค โอเค ตายนะ ชี Double kill.
Kill.
เก็บเฉย ถ้าเกิดใครอยากเล่นด้วยนะครับ พิมพ์ชื่อมาใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวผมไปรับแอดนะครับ ผมไปรับ ผมออนเกมครับ สักประมาณ สัก5 โมงนะครับ 5 โมงที่ผมเล่น ก็เดี๋ยวผมดู YouTube รอ YouTube รอ ให้ทุกคนมาแอดก่อน อันนี้ UMP รับสี่ครับ UMP รับสี่ ที่ผมไม่ได้อัดคลิปไอ้พวกแบบวิดีโอแบบอยู่แนวนอนแบบนี้ครับ เพราะว่าผมไปเก็บล่าซอมบี้มานะครับ ล่าซอมบี้ ได้ skin มา2 skin ครับ คือ skin แรกคือ M4A1 skin ที่2ก็คือ ซองยาวนะซอมบี้ นะครับ ปาดขวามามีคนไหม ตัวหนึ่งเก็บไปต่อ แล้วผมเก็บ
First blood.
เฮ้ย ปิงครับเมื่อกี้ปิง ต้องหนีก่อน เฮ้ยแล้วผมคนเดียว คนเดียวไม่ไหวแน่
Double kill.
เรียบร้อยครับ ทุกคนบอกชื่อนะครับ เดี๋ยวผมรับแอด โอ้ ปืนดี ผมชื่อด้วยครับเพราะว่าผมชื่อว่าTATA 0.0ก็03เลยข้างหลัง แอปมาเลย โปรไฟล์ผมเป็นโปรไฟล์ของลูก เพิ่งเริ่มต้นนะครับ สวยหัวหนึ่งนะ ไม่ตาย แค่ โดน
First blood.
ดูหลังตัวหนึ่ง พลังไงเหรอ ไง
Double kill.
โอ้ยเป็น อุ้ยคุณเหรอ แดงสองทีมเลยนะครับ นี่โปรไฟล์ผม นี่ นี่แดงครับนี่ก็แดง ทองยาวไปเลยครับนี่ก็แดง แล้วก็เคยขึ้นแรงแดงตรงนั้นมาเตอร์ครับ แล้วก็แรงแดงธรรมดา กดทั่วไป ก็ว่าทำไมมัน
First blood.
หลุดเลยครับ ผมจบตอนนี้ผมว่าจะรอรับแอดทุกคนนะครับ ตัวสุดท้าย อยู่ตรงนู้นนะครับ อยู่ด้านหน้าเพื่อนนะครับเจ้า
Double kill.
รอ โอเค โอ้ยก่อน โอเค ไปบอกผม โอเค ปกติ M4A1 ผมไม่ skin นะแต่ผมไปเก็บซอมบี้มา 1,000 ครับ 1,000 คือแบบเก็บนานอยู่ ไปเก็บได้ นานมาก กระเป๋ากวางนี่ได้ตอนคริสต์มาสครับส่วนชุดนี้ก็ได้ 7 เมษายน นะครับ มีตัวมา2ตัวด้านซ้าย เพื่อนเฟ้ง3ตัวเลยเหรอ ดีแล้วออก
First blood.
ตัวนี้มา เลือดเต็มหัวเลย เพื่อนคนเดียวว่าไง จังหวะนี้เพื่อนว่าไงจังหวะนี้ไม่ชอบเลย การ1-1กับตัวเดียว โอ้โดน2ตัว จังหวะนี้เพื่อนหนีได้ เรียบร้อย จะจุกแต่ไม่ได้ โคตรเชื่อ คือจากตอนที่ผมทำคลิปแรกๆอ่ะ มันแค่10 ซับอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนี้มัน150ไปแล้ว แค่อันนี้เอง พอได้ แค่มา10เองพอได้แน่นอน เชื่อผมเชื่อผม ถ้าทุกคนได้เสียงภายนอกก็ขอโทษด้วยนะครับ มีเสียงลมนะครับ ฝั่งนั้นได้ไปปัญญา1ตัว ลงมาข้างหลังหนึ่ง โอ้โห อุ้ยทำไมลงทุนจังเลย ลงทุนจะให้ผม นี่ให้ได้นะ เก้ให้ได้ เขาลงทุนมาให้โดดลงมาอ่ะเรียบร้อย เรียบร้อยครับโดนเพื่อนเสยหน้าหน้าแหก จังหวะนี้เพื่อนวิ่งไปเยอะ เพื่อนว่าไง โอ้ เหลือ1ตัว เพื่อนมองดูชะตากรรมเพื่อนที่ตายไป
เพื่อนมาเร็วเพื่อนทำไม พันยาอยู่
เฮ้ยเมื่อกี้เบอร์3เปิดไมค์ใช่ไหม
เอาดีเอาดีเอาดีมันพันยาอยู่ไอ้ควายยิงมันดิ ไอ้โง่ไอ้เหี้ย
สงสัยเขาด่ากันนะจบตอนนี้ผมไปเกรียนเขาแน่
โคตรโง่อะ อะไรอะที่
จบตอนนี้เกรียนเขาแน่ครับ เบอร์3ช่วย
Triple kill.
เจอแน่ เจอกันครับวัยรุ่น